สวัสดีครับ มาเบอร์พี่กันครับ อันนี้นะครับก็จะมาเล่าเรื่องราวว่าทำยังไงให้ออกกำลังกายได้ต่อเนื่องนะครับ แต่ก่อนนะครับเราเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายด้วยการวิ่งนะครับ แต่ว่าพอไม่ค่อยมีเวลาที่จะวิ่งนะครับ ก็เปลี่ยนวิธีการนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับที่ให้ข้อคิดให้แนวทางนะครับ นั่นก็คือหนังสือ Atomic Habits นะครับพอชีวิตดีได้กว่าที่เป็น เป็นหนังสือที่ช่วยสร้างนิสัยนะครับ เอาง่ายๆก็คือเป็นหนังสือที่บอกวิธีการที่จะสร้างนิสัยที่ดีนะครับทำยังไงเราถึงจะออกกำลังกายได้ต่อเนื่องนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ มันก็คือกฎการที่ทำให้เป็นเรื่องง่ายนะครับการออกกำลังกายบางทีเราก็อาจจะคิดว่าจะต้องไปที่สวนสาธารณะ ต้องไปเป็นการออกกำลังกายแบบเล่นกีฬานะครับ หรือกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องยากนะครับ เพราะเราต้องเปลี่ยนชุด ต้องไปหาสถานที่นะครับ ทีนี้เราก็เลยคิดว่าเออลองใช้กฎข้อนี้ดูนะครับ ก็คือทำให้เป็นเรื่องง่ายนะครับ โดยการที่หาท่าหรือว่าท่าออกกำลังกายที่มันง่ายที่จะสามารถออกกำลังกายได้ง่ายๆนะครับ นั่นก็คือท่านี้นะครับเบอร์พี่ครับทำวันละ สิบยี่สิบ ครั้งนะครับ ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับมันง่ายตรงไหนนะครับท่านี้ง่ายตรงที่เราใส่ชุดอะไรก็ได้นะครับ ในการออกกำลังกายก็ลดเวลาเราไปแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้พื้นที่น้อยไม่จำเป็นต้องเป็นสนามกีฬานะครับครับ นี่แหละก็เคล็ดลับนะครับทำให้เป็นเรื่องง่ายครับ